ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูไข่ตุ๋นปูอัด เอาใจคุณหนูๆที่บ้านกันสักหน่อย บอกได้เลยว่าเนื้อไข่เนียนนุ่ม รสชาติละมุนลิ้นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มจดสูตรกันได้เลย มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก นำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเป็นปูอัด นำปูอัดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่ากัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ นำปูอัดมาหั่นแฉลบเป็น2ส่วน จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็เตรียมภาชนะ ตอกไข่ไก่ลงไป แล้วตีไข่ให้เข้ากันดีค่ะ ตีไปเรื่อยๆ เมื่อได้ที่ก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป ตามด้วยมิริน ซีอิ๊วขาว แล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ตีไปเรื่อยๆ เมื่อได้ที่ก็นำไข่ไปกรองเพื่อให้เนื้อไข่เนี่ยเนียนสวยนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ปูอัดที่เราได้หั่นเตรียมเอาไว้แล้วลงไป จากนั้นก็ตักไข่ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้สำหรับนึ่งค่ะ ปิดปากถ้วยด้วยฟอยล์ แล้วนำไปนึ่งจ้า เวลานึ่งก็ใช้ไฟอ่อนนะทุกคน นึ่งทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีเลย เมื่อได้ที่ก็เปิดฝาออก นำฟอยล์ที่เราปิดไว้ออก เจ๊บอกได้เลยว่าเนื้อเนียนสวยมากค่ะทุกคน กลิ่นก็หอมชวนหิวสุดๆ จากนั้นก็ใส่ปูอัดที่เราหั่นเตรียมไว้วางบนหน้าไข่ตุ๋น ตามด้วยเห็ดหอม ปิดฝานึ่งต่อประมาณ 5 นาที เมื่อสุกได้ที่แล้วก็เปิดฝาออก โรยต้นหอมสักหน่อย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูไข่ตุ๋นปูอัด ถ้าที่บ้านไหนมีลูกๆหรือเด็กๆที่บ้านเนี่ย เมนูนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ทำง่ายไม่ยุ่งยาก กดแชร์แล้วลองไปทำตามกันได้เลยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ